สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura นะคะ ก็ห่างเหินกันไปนานพอสมควรนะคะ คลิปนี้นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะของปีนี้เลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังค่ะ ซึ่งทางช่องเรานะคะก็จะนำวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura ดอท คอม นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าวัตถุมงคลวันนี้เนี่ยก็คือพระเศรษฐีนวโกฏิค่ะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จนถึงณปัจจุบันนี้มีหลายท่านนะคะ โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็มีแอดไลน์เข้ามาสอบถามจำนวนมากเลย คือจะบอกว่าทุกวันเลยนะคะ เกี่ยวกับพระเศรษฐีนวโกฏิ วันนี้ก็เลยขออนุญาตนำมาอัปเดตให้ชมกันนะคะสำหรับพระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ที่อยู่ในเว็บไซต์เรานะคะ ซึ่งเราจะเรียงกันนะตั้งแต่ แรกๆเลยนะคะ จะมีหลายท่านถามเลยว่ารุ่นไหนดี อันนี้คำถามยอดฮิตนะคะ รุ่นไหนดีคะ ช่วยแนะนำหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็เลยบอกว่าพระเศรษฐีนวโกฏิเนี่ยจริงๆเนี่ยท่านเป็นตัวแทนนะคะของ มหาเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาลนะคะ ซึ่งพระซึ่งมหาเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะคะ ท่านเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ และได้บรรลุโสดาบันด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็ เขาเรียกว่าจำลองนะคะ เศรษฐีทั้งเก้าท่านมาอยู่ในองค์ของพระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ซึ่งจะมีพุทธคุณโดดเด่นเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ โชคลาภ เรื่องทรัพย์สินเงินทองอ่ะ ความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ความร่ำรวย ความล่ำซำประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมด้วย ความเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัว แล้วก็ตัวผู้บูชาด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับเริ่มแรกเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับการจัดสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิในเมืองไทยของเรานะคะ วันนี้ค่ะ ต้นตำรับเลยนะคะ มีให้ชมกันสององค์นะคะต้นตำรับของการจัดสร้างพระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ก็คือหลวงปู่มานะคะ หลวงปู่มายานวโรนะคะ ที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับหลวงปู่มานะคะ ท่านถือว่าเป็นต้นตำรับในการจัดสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิในเมืองไทยเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ตำรับการจัดสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิเนี่ยเขาบอกว่าต้องจัดสร้างจากไม้มงคลประมาณนั้นนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นนะที่เคยได้ยินนะคะ ก็คืออย่าง ไม้โพ นะ หรือว่าไม้ยอ หรือว่าไม้คูนนะคะ ก็คือ อ่านำไม้เนี่ยมาแกะเป็นองค์พระนะคะ แต่เนื่องด้วยเขาเรียกว่าเหมือน demand supply เนาะแบบ ลูกศิษย์ลูกหาก็อยากได้บูชากันเยอะขึ้นนะคะไม้แกะก็ไม่เพียงพอก็เลยมานำมาบดบดเป็นมวลสารแล้วก็อัดขึ้นรูปเป็น เป็นเป็นพระเศรษฐีนวโกฏิแบบนี้นะคะซึ่งทั้งสององค์นี้นะคะจะเป็นของหลวงปู่มานะคะออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะทันท่านนะคะสำหรับองค์นี้องค์แรกเนาะหลายๆท่านจะถามเลยนะที่บอกไว้นะคะว่าองค์ไหนดีคะแนะนำหน่อยอันนี้ต้องบอกก่อนว่านอกจากจะเป็นการจำลองเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาลแล้วนะคะ พุทธคุณคล้ายคลึงไม่แตกต่างกันเลยค่ะต่างกันแค่พุทธลักษณะเอาเป็นว่าชอบพุทธลักษณะแบบไหนเนาะก็เลือกบูชาแบบนั้นได้เลยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครูบาอาจารย์พระเกจิต่างๆต่างก็จัดสร้างวัตถุมงคลมาเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาไปเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็แก่ครอบครัวด้วยนะคะเริ่มองค์แรกกันก่อนนะคะองค์นี้เนี่ย เข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อไม้มงคลนะคะอยากให้จอมีกลิ่นจังเลยอะอยากให้ได้กลิ่นกันนะคะเพราะว่าองค์นี้เนี่ยจะค่อนข้างหอมนะคะหอมเหมือนหอมแบบยาจีนนะคะเขาเรียกหอมเหมือนยาค่ะไม่ใช่ยาจีนเพราะว่าเวลาเดินผ่านร้านร้านเครื่องยาจีนจะได้กลิ่นประมาณแบบนี้นะคะคือจะมีกลิ่นหอมมากเป็นการอัดขึ้นรูปนะคะเป็นผงไม้มงคลนะคะไม่ใช่เป็นไม้แกะนะคะเป็นผงไม้มงคลอัดขึ้นรูปองค์นี้เนี่ยจะ อ่า อาราธนาขึ้นคอไม่ได้นะเพราะว่าองค์ค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะก็โดยส่วนใหญ่ที่มีผู้ที่มาเช่าบูชาไปนะคะก็จะนิมนต์เอาไว้ใส่บนพานนะคะขึ้นหิ้งได้นะคะจะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะความสูงขององค์นี้นะคะก็ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะคะห้าเซนติเมตรนะคะส่วนหน้าตักนะคะ หน้าตักโดยส่วนใหญ่เนาะเวลา ถามหน้าตักของวัตถุมงคลที่เป็นพระบูชานะคะส่วนใหญ่จะใช้เป็นนิ้วใช่ไหมคะหน้าตักหนึ่งนิ้วสามนิ้วแล้วก็ห้านิ้วนะคะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นหน้าตัก นี่นะคะ หน้าตักก็คือเข่าซ้ายถึงเข่าขวานะคะนี่ค่ะ ตัวเลขตีลังกานิดนึงนะคะเข่าซ้ายถึงเข่าขวานะคะหน้าตักหนึ่งนิ้วนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเมื่อกี้วัดความสูงเป็นเซนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูความสูงกัน ความสูงเนาะประมาณ ขอข้างนี้แล้วกันนะคะ ความสูงขององค์นี้นะคะนี่ค่ะ ประมาณ สองนิ้วนะคะประมาณสองนิ้วนะคะหน้าตักหนึ่งนิ้วนะคะองค์นี้เนี่ยนิยมเป็นองค์บูชานะคะทำเป็นองค์บูชาได้แต่องค์อาจจะไม่ใหญ่มากนะคะจริงๆแล้วที่เว็บไซต์เราจะมีองค์ใหญ่ด้วยนะคะก็มี ผู้นิมนต์บูชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตักสามนิ้วหน้าตักห้านิ้วนะคะรวมถึงหน้าตักเก้านิ้วนะคะตอนนี้ก็จะมีแค่องค์เล็กแค่นี้เองนะคะองค์นี้นะคะก็หน้าตักหนึ่งนิ้วนะคะความสูงสองนิ้วค่ะเป็นมวลสารคือเป็นผงไม้มงคลนะคะก็คือหลากหลายไม้นะคะมารวมอยู่ในองค์นี้นะคะนี่ค่ะสำหรับของหลวงปู่มานะคะจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะของท่านจะไม่เหมือนใครเลยนะตัวเลขที่อยู่ที่ฐานองค์พระเห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพยายามเข้ามาใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เก้าหก ห้าสอง แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ เก้าหก นะคะ ก็หมายถึงนะคะ อายุของท่านตอนที่ท่านจัดสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิองค์นี้ค่ะ ท่านอายุ เก้าสิบหก ปีนะคะ จัดสร้างในปี ห้าสอง ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้านะคะ ก็คือเรียกว่าขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้านะคะ ชัดไหมคะ เดี๋ยวนะ พยายามซูม อ่า เห็นไหมคะ เก้าค่ำเดือนเก้านะคะ อันนี้ก็คือฐานของพระเศรษฐีนวโกฏิองค์นี้ ส่วนอักขระตรงนี้บอกฮู้เหมือนกัน <laughs> นะคะ อันนี้เอามาให้ชมกันนะคะ สำหรับพระเศรษฐีนวโกฏิองค์นี้นะคะ ต่อมามาดูองค์ที่สองกันนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อผงไม้ยอนะคะ ลักษณะของพระเศรษฐีนวโกฏิองค์นี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ จะรู้สึกเหมือนว่า เหมือนศิลปะทางด้านของโบราณประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระเศรษฐีนวโกฏิเก้าหน้านะ ไม่ใช่เห็นแค่หน้าเดียวอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะคะ เก้าพักค่ะ มีเก้าหน้านะคะ เก้าพระพักเนี่ยนะคะ อ่า นี่ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อผงไม้ยออัดขึ้นรูปนะคะสำหรับองค์นี้ ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เก้าหก แต่องค์นี้อ่ะ อันนี้ตีความไม่ถูกอ่ะนะคะ ก็คือมี เก้าหก อันนี้อะไรอ่ะ ห้าหกหรือเปล่า แล้วก็ เก้าสอง แล้วก็ เก้าเก้า เนี่ย ไอตัวนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ ถ้าท่านไหนที่รู้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกนิดนึงนะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ เก้าหก ห้าหก ห้าสอง แล้วก็ เก้าเก้า แต่ว่าองค์นี้นี่จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้จะขนาดจะเล็กกว่าอีกองค์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาให้เทียบกันดู เนี่ยค่ะ ขนาดจะต่างกันนะคะ องค์แรกนะเป็นเนื้อผงไม้มงคลนะคะ ส่วนองค์ที่สององค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อผงไม้ยออัดขึ้นรูปค่ะ นี่ค่ะก็คือพระเศรษฐีนวโกฏิของหลวงปู่มานะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการอัปเดตพระเศรษฐีนวโกฏิเพราะต่อไปนะจะบอกว่า อาจจะไม่มีให้หลายๆท่านได้ชมกันแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีผู้บูชาไปแล้วนี่คือในเว็บไซต์ก็จะหมดแล้วนะคะ อย่างองค์นี้เนี่ยมีองค์เดียวนะจ๊ะอ่าจากแต่ก่อนเนี่ยตอนนั้นที่ออกใหม่ๆเนี่ยบูชามาเป็น สิบยี่สิบ องค์เลยนะ แต่ณปัจจุบันมีแค่องค์เดียวนะคะ องค์นี้บอกเลยว่าเป็นพระเศรษฐีนวโกฏิองค์แรกนะที่ที่คนพูดเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยปิ๊งปั๊บเลยอ่ะคือชอบมากคืองดงามมากๆนะคะอ่ะดูก่อนว่าเป็นของเกจิท่านไหนนะคะ เศรษฐีนวโกฏิองค์นี้นะคะ ก็คือของหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะคะ เป็นรุ่นรุ่นอะไรอ่ะแสงสะท้อนอ่ะเป็นรุ่นประธานพร ประธานพร ร่ำรวยนะคะ พระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหมือนกันนะคะ ไล่ๆกับของหลวงปู่มาเลยนะคะ ความพิเศษขององค์นี้นะคะ องค์นี้มีองค์เดียวนะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ องค์นี้นะคะ ความพิเศษก็คือสร้างจากเนื้อสัตตโลหะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสัตตโลหะค่ะ จริงๆเนี่ยในเว็บจะมีเนื้อนวโลหะด้วยนะ แต่ก็มีผู้นิมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือพระพักตร์ท่านงามมากเลยอะนะคะ เป็นเนื้อสัตตโลหะ ใต้ฐานนะคะ ก็จะมีการอุดมวลสารอุดผงนะคะ แล้วก็จะมีการตอกโค้ด แล้วก็หมายเลขกำกับด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ชมกันใกล้ๆนี่นะคะอ่าเห็นไหมคะ มีโค้ด นี่ค่ะ โค้ดอยู่ตรงนี้ โค้ดนะคะ รวมทั้งหมายเลขกำกับจะเป็นเลขไทยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พยายามใกล้ๆอ่ะอ่าเห็นแล้วนะคะ เลขไทยนะคะก็หนึ่งสี่ศูนย์สองนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อสัตตโลหะของหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูค่ะ ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์รูปหนึ่งนะคะ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะคะ เคารพศรัทธานับถือท่านมากเลยนะคะสำหรับหลวงปู่คำบุค่ะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่คำบุค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับองค์ถัดมานะคะ องค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเศรษฐีนวโกฏิรุ่นแรกเลยนะคะ ของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครค่ะอ่า เดี๋ยวดูกล่องก่อนลืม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 ให้ดูกล่องก่อน สำหรับกล่องนะคะ องค์นี้เนี่ยถือเป็นรุ่นแรกนะคะ ออกมาแค่พิมพ์เดียวขนาดเดียวนะคะ แล้วต่อมาก็จะมีรุ่นที่สองด้วย ซึ่งรุ่นที่สองนี่จะมีแบบชุบทองด้วยนะ จะมีสองขนาดก็คือพิมพ์นี้ พิมพ์นี้คือจะเป็นเหมือนพิมพ์ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีพิมพ์เล็กองค์ขนาดเล็กกว่านี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยตอนท่านอายุครบ แปดสิบแปด ปีก็คือแซยิปแปดสิบแปด โชคลาภฟูนะคะ ของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหมือนกันนะคะ ความพิเศษขององค์นี้ องค์นี้ก็มีความพิเศษนะคะ องค์นี้นะคะ แต่ละองค์เนี่ย เดี๋ยวนะ เอออ่ะ เดี๋ยวให้ชม มี มีให้ชมเปรียบเทียบกันสององค์เลยนะคะ มาชมความพิเศษขององค์นี้กันนะคะ แต่ละองค์ขององค์นี้นะคะ ความพิเศษก็คือสร้างจากเนื้อระฆังเก่า อ่า เป็นเนื้อระฆังเก่าที่พลีออกมาเป็นมวลสารเลยนะคะ ซึ่งระฆังเก่าแต่ละใบเนี่ยมีอายุมากกว่าเขาเรียกว่า หลายปีอ่ะจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่เป็นระฆังเก่าในแต่ละวัดนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เอามาพลีเป็นมวลสาร เอามาหล่อหลอมเป็นมวลสารนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เวลาหล่อหลอมออกมาแต่ละองค์นี่ก็ผิวผิวเนื้อก็เลยจะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อ่าและที่สำคัญค่ะสำหรับพระเศรษฐีนวโกฏิของหลวงพ่อฟูนะคะ ด้านใต้ฐานค่ะ จะมีการอุดมวลสารแล้วก็ต่อโค้ดตีลังกานี่นะคะ ก็เป็นการต่อโค้ด โค้ดนี่คือตรงนี้เห็นโค้ดไหมคะโค้ด แล้วก็มี เลเซอร์เนาะยิงยิงคำว่าแซยิปแปดสิบแปด นี่ค่ะ รุ่นแซยิปแปดสิบแปด ก็คือหลวงพ่อฟูอายุครบแปดสิบแปดนะคะ แล้วก็จะมีอุดมวลสาร รวมทั้งหมายเลขกำกับก็คือองค์นี้ค่ะ หกเจ็ดสามหก และที่สำคัญค่ะ อุดกริ่งด้วยนะคะ จะอยากให้ได้ยินเสียงกิ่ง ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ เสียงกิ่งจะทุ้มๆหน่อยนึงนะคะ องค์นี้จะเป็นการอุดกริ่งด้วย เป็นพระเศรษฐีนวโกฏิที่หล่อจากเนื้อระฆังโบราณนะคะ รวมทั้งอุดกริ่ง ตอกโค้ด มีเลเซอร์ และอุดมวลสารนะคะ ความพิเศษของพระเศรษฐีนวโกฏิองค์นี้นะคะ เป็นอีกองค์หนึ่งที่งดงามมากๆนะคะ คิดดูนะว่ารุ่นนี้องค์นี้เนี่ยจัดสร้างเป็นรุ่นแรก เป็นที่นิยมของลูกศิษย์ลูกหามาก จนหมดวัด จนต้องมีการจัดสร้างรุ่นที่สองขึ้นมาเลยนะคะนี่นะคะ ต่อมาค่ะ องค์นี้เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตวางร่วมกัน ต่อมานะคะสำหรับองค์นี้เนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ไปวัดนะ ถ้าไม่ได้ไปเจอที่วัดนะคะสำหรับองค์นี้เป็นของหลวงปู่โสรสนะคะ ท่านอยู่จังหวัดปราจีนบุรีอ่ะเดี๋ยวนะแสงสะท้อนนิดนึงอ่ะ นี่นะคะ เป็นมหาเศรษฐีนั่งบัลลังก์ทองนะคะ รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะคะ ก็คือปลุกเสกในวันเสาห้าของหลวงปู่โสรสนะคะ ที่วัดโคกอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่านี่ค่ะ พุทธลักษณะจะคล้ายๆนะคะ จะคล้ายๆของหลวงปู่คำบุนะคะ แล้วก็มีคำว่านั่งบัลลังก์ทองด้วยนะ นี่ค่ะ ก็คือตรงฐานที่เป็นบัลลังก์ท่านนะคะ จะเป็นสีทอง พุทธลักษณะนะคะ จะคล้ายๆนะคะ ของหลวงปู่คำบุเลย ต่างกันที่หลวงปู่คำบุนะคะ ท่านจะเป็นแบบประทานพรอุ้มบาท แล้วก็ประทานพรด้วยนะคะ ของหลวงพ่อโสรสนะคะ ก็จะเป็นแบบปางพนมมือนะคะ นี่ค่ะ พระเศรษฐีนวโกฏิใต้ฐานอุดมวลสารเหมือนกันสำหรับหลวงพ่อโสรสนะคะ จะมีเขาเรียกอะไรข้าวสารหินอ่าข้าวสารหินนี่ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งนะคะพุทธคุณนะคะ ทางด้านมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งนะคะตอกโค้ดและหมายเลขกำกับใต้ฐานอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับโค้ด เห็นไหมคะโค้ดอ่านี่ค่ะเนี่ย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 อ่าโค้ดนะคะ หมายเลขกำกับก็คือหก ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็มีโค้ดแล้วก็มีข้าวสารหินนะคะ อยู่ที่ใต้ฐาน องค์นี้นะคะก็จะเป็นของหลวงปู่โสรสนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ต่อมาอีกองค์หนึ่งนะคะ ส่วนมากนะคะ พระเศรษฐีนวโกฏินะคะ จะออกตอนรุ่นไล่ๆกันนะคะ ตอนช่วงปี ห้าสอง ห้าสาม ประมาณนี้นะคะ อ่ะสำหรับองค์หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นของหลวงปู่จอมค่ะ นะคะ วันนี้นำมาอัปเดตนะคะสำหรับเศรษฐีนวโกฏิที่อยู่ในเว็บไซต์เรานะคะ จะไม่ค่อยชัดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะคะ เป็นพระมหาเศรษฐีนวโกฏิของหลวงปู่จอมนาคเสโนนะคะ ที่วัดบ้านดอนดูจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ หลวงปู่จอมนะคะจะเป็นเนื้อทองแดงใต้ฐานนะคะก็จะมีการตอกโค้ดไม่มีหมายเลขซีรีส์กำกับนะคะจะเป็นการตอกโค้ดอย่างเดียว จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เนื่องจากว่างานหล่อนะคะแต่ละองค์นะคะอาจจะมีตำหนินิดนึงไม่เหมือนกันนะคะองค์นี้อาจจะหล่อไม่เต็มนะคะตรงไหล่ท่านเห็นไหมคะ ไหล่ท่านจะมีรูนิดนึงออกปีห้าสามนะคะเป็นเนื้อทองแดง อ่าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ต่อมาองค์สุดท้ายองค์นี้เนี่ย จะแบบว่าไม่มีกล่อง นะคะจะเป็นซองอย่างนี้เลยนะคะ เป็นซองแล้วก็จะมีใบกำกับด้วยนะคะออกปีห้าสามเหมือนกันนะคะของหลวงปู่เนนนะคะวัดบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็จะมีใบกำกับอย่างนี้ให้ด้วยนะ นี่เลยจริงๆชอบมากเลยนะที่มีใบกำกับนะเราจะได้ทราบเขาเรียกว่าประวัติความเป็นมาการจัดสร้างของของพระแต่ละองค์ด้วยนะคะอย่างการสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิเนี่ยค่ะก็เป็นคติที่ เชื่อที่สืบต่อกันมานานแล้วตั้งแต่โบราณกาลนะคะมีพุทธคุณทางด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็ นี่ค่ะ จะมีวิธีการบูชาด้วยนี่นะคะ องค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ของหลวงปู่เนนองค์นี้นะคะจะเป็น รุ่น เศรษฐีนวโกฏิรุ่น นวโกฏินพเก้านะคะก็คือจริงๆแล้วอ่ะองค์บูชานะคะองค์บูชาของท่านเนี่ย หมดแล้วนะคะไม่มีนะคะองค์บูชาของท่านนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนองค์นี้ องค์นี้นะคะก็มีไม่กี่องค์แล้วนะคะเดี๋ยวให้ชมกัน ก็คือถ้าเป็นองค์บูชาของท่านนะคะเศรษฐีนวโกฏิของท่านนะคะ ที่หน้าผากของพระเศรษฐีนวโกฏิทั้งทั้งเก้าหน้าเลยนะคะทั้งทั้งเก้าเก้าเสียนเก้าหน้าเนี่ยจะมีพลอยนะคะซึ่งเขาเรียกนพเก้านพเก้าก็คือพลอยเก้าเม็ดเก้าสีใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละสีนี่ก็จะมีพุทธคุณนี่แหละนะคะที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีอยู่ที่หน้าผากของท่านด้วยอันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ <laughs> เคยมีหลายองค์เลยตอนที่พระออกใหม่ๆนะคะก็บูชามาหลายองค์เลยนะคะแล้วก็โดนนิมนต์ไปแล้วนะคะก็เลยตั้งชื่อว่านวโกฏนพเก้านะคะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นองค์เล็กขึ้นคอนะคะจัดสร้างเนื้อเดียวพิมพ์เดียวไม่มีพิมพ์อื่นนะคะไม่มีเนื้ออื่นนะคะจะออกมาคือจะเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลย นะคะเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานนะคะก็จะเป็นการอุดมวลสารแล้วก็ตอก โค้ดจะไม่มีหมายเลขกำกับนะคะนี่ค่ะอุดมวลสารนะคะกลมๆนี่ค่ะคือมวลสารนะคะแล้วก็มีการตอกโค้ดนอนเนนนะคะของหลวงปู่เนนนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็เลยนำพระเศรษฐีนวโกฏนะคะมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยมาอัปเดตกันด้วยโอ้โหวันนี้คลิปยาวมากต้องขอประทานอภัยนะคะที่อาจจะคลิปยาวนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเรียงให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะของหลวงปู่มานะคะสององค์นะคะอ่ะสององค์นะคะองค์แรกนะคะจะเป็นเนื้อผงไม้มงคลองค์ที่สองจะเป็นเนื้อผงไม้ยอค่ะออกเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง นะคะ นับไปปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หกสิบห้า ก็ประมาณ สิบ สิบสาม สิบสาม ปีนะ สิบสาม ปีนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ ของหลวงปู่มาค่ะ ต่อมานะคะ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เหมือนกันนะคะ องค์นี้ค่ะ ของหลวงปู่คำบุนะคะ หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต่อมาสำหรับองค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ ของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นของหลวงพ่อโสรสนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และองค์นี้ค่ะ หลวงปู่จอมนะคะ หลวงปู่จอม จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ จำชื่อวัดไม่ได้ค่ะบางที แต่จำจังหวัดได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ และองค์นี้นะคะจะเป็นของหลวงปู่เนนวัดบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีค่ะ นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวมาให้ชมแบบเรียงเรียงเลยนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เหมือนมือจะใหญ่ อ่า นี่ค่ะ มือใหญ่ค่ะ นะคะ เรียงกัน นี่ค่ะ เรียงกันค่ะ นี่นะคะ พอไหมคะ อ่า นี่นะคะ เป็นการอัปเดตเรียงให้ชมเลยนะคะสำหรับพระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ดูขนาดนะคะ ดูขนาดได้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมและการติดตามช่อง amuletpura นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ฝากปักตะไคร้ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ กดไลค์ได้นะคะ หรือจะกดแชร์ข้อมูลดีๆ อย่างนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่รู้จักได้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ พระเศรษฐีนวโกฏินะคะ ที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura นะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ